สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับ กลับมาแล้วกับคอนเทนต์นกใน EP 5 นะครับ หลายๆคนอาจจะมีคำถามที่ว่าเลี้ยงนกฟอพัสเนี่ยตัวผู้หรือตัวเมียดี
Uncle Bank ขา
ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์วิดีโอนี้ให้เป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ วันนี้มีนกมา 2 ตัวเลยนะครับ ก็คือเจ้าบาลูกับเจ้าโบพีฟนะครับ ที่เป็นควรเป็นแฟนกันแต่ว่าเขายังเข้ากันไม่ได้นะครับ ก็พามาออกคลิป ด้วยความที่ผมมีประสบการณ์ในการเลี้ยงมา ผมว่าก็ประมาณจะปีนึงแล้วแหละ แล้วก็มีทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียด้วยนะทำให้พอจะรู้ว่าตัวผู้กับตัวเมียมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ หลายๆคนที่ต้องการที่จะเลี้ยงนกฟอพัสก็อาจจะมีคำถามนะครับ บางคนอาจจะต้องการเลี้ยงแค่1ตัวนะ ก็ลังเลว่าจะเอาตัวผู้หรือว่าตัวเมียดีนะครับ วิดีโอนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงเรื่องนั้นนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราควรที่จะมาแยกปัจจัยภายนอกก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่านกฟอพัสนะครับเป็นนกที่สามารถแยกเพศผู้เพศเมียได้ด้วยตาเปล่านะครับ เพราะว่าสีของเขาเนี่ยจะแตกต่างกันเลยบาลูนะครับเป็นนกฟอพัสสี cobalt turquoise นะครับเป็นตัวผู้เขาเนี่ยตัวผู้นะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าสีสันเนี่ยจะสดใสกว่านะครับเขาจะมีเห็นไหมตรงขอบปีกเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็จะมีขนตรงหลังตรงนี้เนี่ยเป็นสีน้ำเงินเช่นกันนะครับซึ่งตัวเมียเนี่ยจะเป็นสีออกฟ้าๆนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือว่าตรงคิ้วเห็นไหมครับจะสังเกตเห็นได้ว่าตรงคิ้วของเขานะครับจะมีสีน้ำเงินนะในขณะที่ถ้าเป็นนกตัวเมียเนี่ยมันจะเป็นสีที่อ่อนกว่า ส่วนโบพีฟนะครับเป็นนกสี Fallow Mauve Turquoise นะอันนี้เนี่ยอาจจะแยกยากนิดนึงเพราะว่าเขาเป็นสี mauve ใช่ไหมครับเขาก็จะมีสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินอย่างสี green หรือว่าสี blue นะครับสี mauve เนี่ยมันก็จะดูยากนิดนึงแต่หลักๆก็คือตัวเมียเนี่ยจะสีอ่อนกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยภายนอกของนกตัวผู้และตัวเมียครับก่อนที่จะไปแยกว่านิสัยของตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะผมว่าเราควรจะรู้นิสัยของนกฟอพัสกันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่านกฟอพัสเป็นนกแก้วขนาดเล็กนะครับที่มีความเชื่องนะเราก็เห็นแบบนี้นะเป็นนกที่มีความไบโพล่าอยู่เหมือนกันนะเขาจะมีความเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะหวงอาณาเขตนะครับฉลาดว่านอนสอนง่ายนะครับแล้วก็ค่อนข้างรักเจ้าของเลยถ้าเกิดว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาอะนะครับนกแต่ละตัวนะก็เหมือนคนนะครับที่มีนิสัยไม่เหมือนกันนะครับผมเคยเลี้ยงมาทั้งหมด5ตัวใช่ไหมครับซึ่งจะบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยนิสัยไม่เหมือนกันเลยสักตัวถึงแม้ว่าจะเป็นแบบตัวผู้เหมือนกันตัวเมียเหมือนกันอย่างเงี้ยก็นิสัยต่างกันนะเหมือนคนเราเนี่ยแหละครับเอาเป็นว่าผมจะพูดเป็นแบบนิสัยคร่าวๆของนกเพศผู้และเพศเมียเลยแล้วกันนะครับขอเริ่มจากนกเพศผู้ก่อนเลยแล้วกันนะครับนกเพศผู้นะครับจะมีนิสัยที่ถ้าให้พูดตรงๆนะดุกว่าตัวเมียนะครับแต่ว่าก็มีข้อดีตรงที่ว่าเขาเนี่ยเสียงเพราะกว่าตัวเมียครับถ้าเกิดสมมติใครอยากจะได้นกฟอพัสที่พูดเก่งๆเนี่ยก็ตัวผู้นะครับแต่ว่าการพูดร้องเพลงของนกฟอพัสเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับพวกนก cockatiel หรือพวกนกแก้วตัวอื่นๆที่พูดเก่งๆนะครับเขาเนี่ยจะเป็นเสียงเหมือนแบบเสียงแผดๆคล้ายๆเสียงดัฟฟี่ดักอย่างนั้นอ่ะ มันจะไม่ค่อยเป็นภาษาแต่ว่าของผมเนี่ยไม่ได้พูดเป็นคำขนาดนั้นนะมันจะเป็นแบบเสียงแบบวิดวีดวิดวีดแหลมๆบ้างบางทีนะฮะซึ่งตัวเมียเนี่ยจะเป็นเสียงคนละแบบนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเสียงจะเบากว่านะตัวผู้เนี่ยเสียงดังกว่านะจากที่เลี้ยงมานะครับตัวผู้เนี่ยก็จะมีความก้าวร้าวมากกว่าตัวเมียคือเวลาเขาดุเวลาเขาหวงถิ่นหวงของหวงของเล่นหวงกรงเนี่ยจะดุค่อนข้างมากแล้วก็กัดค่อนข้างเจ็บ จากที่ผมเคยมีตัวผู้มานะกัดเจ็บมากกัดเจ็บกว่าตัวเมียอย่างไอ้เจ้าอาลีนะเห็นอย่างนั้นน่ะโอ้โหถ้าเกิดสมมติเต็มร้อยอาลีกัดไปประมาณ140อ่ะส่วนเจ้าบาลูนี่เต็มร้อยก็ประมาณ110ก็กัดเจ็บเวลาที่เขาแบบไบโพล่ามีความอารมณ์แปรปรวนนะอีกอย่างหนึ่งคือนกตัวผู้เนี่ยจะค่อนข้างอินดี้นะจากที่เลี้ยงมาเนี่ยบาลูอาบูแล้วก็อาลีเนี่ยนิสัยจะอินดี้นิดนึงนะจะไม่ค่อยอ้อนเท่าไหร่แต่ว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งของนกฟอพัสเพศผู้เนี่ยแน่นอนว่านกนะครับก็ต้องมีการออกไข่ใช่ไหมเพื่อเป็นการผสมพันธุ์นะครับตัวผู้เนี่ยเราก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องของการออกไข่นะเขาบางครั้งไข่จะมีเชื้อนกจะออกไข่บ่อยๆบ่อยๆแล้วนกจะโทรมอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาของการเลี้ยงนกตัวเมียครับตัวผู้ก็จะไม่มีปัญหาแบบนั้นครับมาถึงเจ้าตัวเมียกันบ้างโบพีฟโชว์ตัวหน่อยลูกนิสัยของตัวเมียที่ผมเจอมานะทั้งเจ้าอลิสและเจ้าโบพีฟเนี่ยก็คือว่าเขาเนี่ยจะมีความอ่อนโยนกว่าตัวผู้นิดนึงนะคือเขาก็ขี้หวงเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาจะไม่ได้แบบขี้หวงแบบดุอ่ะมันยังมีความหรือไม่แน่ใจว่าทั้งสองตัวตัวเมียของผมเป็นนกที่ค่อนข้างเชื่องก็ไม่รู้นะเหมือนเวลาเขากัดอ่ะเขากัดแบบเตือนๆอ่ะเหมือนกัดยับยับว่าเอ้ยอย่าทำอะไรเกินไปกว่านี้นะไม่งั้นเขาจะไม่พอใจเจ็บนิดนึงแต่ทนได้เหมือนแค่แบบเต็มร้อยให้ประมาณสัก60ยกเว้นเขามากัดตรงแบบพื้นที่จุดอ่อนอย่างตรงคอที่เป็นหนังอ่อนๆจะเจ็บมากนะครับก็ยังถือว่าเบากว่าเจ้าตัวผู้มากเพราะตัวผู้เนี่ยก็คือนิ้วเป็นรูแล้วแล้วก็ตัวเมียเนี่ยค่อนข้างที่จะขี้หวงเหมือนกันนะส่วนตัวรู้สึกว่าตัวเมียมันขี้อ้อนกว่าทั้งสองตัวเลยมันแบบค่อนข้างที่จะติดเจ้าของแล้วก็แบบฉลาดอะอ้อนมากแต่ปัญหาของการเลี้ยงตัวเมียเนี่ยก็คือว่านกเขาต้องไข่ใช่ไหมครับถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยให้อาหารของเขานะครับไม่เหมาะสมไม่เพียงพอไม่ว่าจะเป็นวิตามินหรือแคลเซียมนะครับไม่ถึงเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถเบ่งไข่ออกมาได้มันก็จะ ไข่ติดอยู่ที่ท้องนั่นเองซึ่งปัญหาไข่ติดเนี่ยก็เกิดขึ้นกับหลายๆคนที่เลี้ยงนกฟอพัสเลยนะครับคือเหมือนเขาจะต้องการออกไข่แต่ว่าเขาเบ่งไข่ออกมาไม่ได้เพราะว่าไข่มันนิ่มเกินไปแปลว่าเขาขาดแคลเซียมที่จะมาสร้างให้เปลือกไข่เนี่ยมันแข็งพอที่จะเบ่งออกมาแล้วเป็นฟองอย่างนั้นนะครับซึ่งปัญหาไข่ติดเนี่ยนะครับจะส่งผลถึงชีวิตเลยทำให้เขาเนี่ยสามารถเสียชีวิตได้ ถ้าเราไปรักษาไม่ทันซึ่งเราก็ไม่อยากจะให้เกิดปัญหาอย่างนั้นใช่ไหมเพราะเราเลี้ยงไปนานๆเนี่ยเราก็เกิดความผูกพันใช่ไหมครับเราก็ไม่อยากจะสูญเสียเขาไปเนาะวิธีการแก้ก็คือว่าเราควรที่จะให้วิตามินเขาให้ครบถ้วนนะครับอาหารให้ครบรวมไปถึงแคลเซียมต่างๆนะอย่าขาดนะครับพวกกระดองปลาหมึกหรือว่าพวกแคลเซียมผงเนี่ยก็ควรจะมีนะผมเนี่ยเจ้าอลิสยังไม่เจอปัญหานั้นเลยนะครับซึ่งก็ดีแล้วนะครับผมเนี่ยจะไม่ฟันธงนะครับว่าตัวผู้หรือว่าตัวเมียเนี่ยดีกว่ากันอันนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของแต่ละคนเพราะบางคนอาจจะอยากได้สีสวยนะครับก็จะไปเลือกตัวผู้บางคนก็อยากจะได้แบบความตะมุตะมิน่ารักแบบไม่ดุมากก็จะไปเลือกตัวเมียนะฮะซึ่งทั้งตัวผู้และตัวเมียก็จะมีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันไปอย่างที่ผมพูดนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็ลองถามตัวเองนะว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเลี้ยงแบบไหนนะแต่ถ้าถามผมนะผมอะชอบตัวเมียมากกว่าเพราะว่านิสัยตัวเมียเนี่ยมันน่ารักกว่าตัวผู้เนี่ยเวลาหน้าตาเขาดุนี่คือมันจะแสดงออกมาทางสีหน้าเลยว่าหน้าเขาแบบเป็นอย่างเงี้ยแบบพร้อมกัดอย่างเจ้าอาลีเนี่ยโอ้โห ยิ่งช่วงที่เขาเนี่ยอยู่ในวัยเจริญพันธุ์กำลังแบบหวงคู่หวงกรงนะ ดุมากคือเปิดกรงออกมานี่คือเขาแบบเมื่อวานนี้เลยนะเพิ่งจะมีความรู้สึกแบบนกบินมา attack เราแล้วเราต้องหลบอย่างนั้นนะ <gasps> ไออาลีเป็นอย่างนั้นเลยคือบินมาเพื่อที่จะแบบไม่ใช่บินมาเกาะนะมันบินมาเพื่อที่จะมาทำร้ายเราอย่างนั้นนะฮะเราผมต้องแบบหลบอย่างแรงนะผมเห็นคนที่เขาเลี้ยงตัวผู้อย่างเดียวนะตัวเดียวเนี่ยแล้วมีความสุขแบบว่านกเขาฉลาดติดเจ้าของขี้อ้อนก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นนิสัยของนกแต่ละตัวอย่างที่ผมบอกไปเหมือนกันนะฮะว่านกก็เหมือนคนแต่ละตัวเนี่ยนิสัยไม่เหมือนกันเลยนะอย่างเจ้าอลิสกับเจ้าโบพีฟเนี่ยตัวเมียทั้งสองตัวนะนิสัยก็ไม่เหมือนกันเจ้าโบพีฟเนี่ยมันจะแบบตลกตลกเออเออขี้อ้อนแต่ว่าอลิสเนี่ยมันจะเป็นนกที่ค่อนข้างกากันแบบว่าห้าวๆนกห้าวๆแต่ว่าก็อ้อนเหมือนกันแต่ว่าห้าว <laughs> จับตัวไม่ค่อยได้ส่วนตัวผู้2ตัวของผมเนี่ยก็นิสัยไม่เหมือนกันเหมือนกันอาลีเนี่ยจะเป็นนกแบบอินดี้บาลูเนี่ยมันจะค่อนข้างเชื่องกว่านะถึงแม้มันจะมีความอินดี้ส่วนอาลีเนี่ย ไว้ใจไม่ค่อยได้เลยบางทีแบบเหมือนไม่ค่อยรักเราเท่าไหร่แต่ว่าอาลีเนี่ยเวลามันน่ารักมันน่ารักมากเลยนะอาลีเขาหน้าตามันแบบสีสวยใช่ไหมครับถ้าเกิดสมมติตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าจะเลี้ยงตัวผู้หรือว่าตัวเมียดีนะ ก็ คงต้องเลี้ยง2ตัวแล้วไหมเป็นโรคนกงอกนะก็เลี้ยงตัวผู้กับตัวเมียไปเลยหรือถ้าใครกังวลว่าถ้าเกิดเลี้ยงตัวผู้กับตัวเมียแล้วจะมีปัญหาในเรื่องของการผสมพันธุ์หรือว่าการออกไข่ไม่อยากจะเพิ่มจำนวนนะครับก็เลี้ยงตัวเมียกับตัวเมียก็ได้นะเพราะเขาก็จะเป็นเพื่อนกันแต่ก็อย่างที่บอกคือต้องให้วิตามินเขาให้ครบนะครับถ้าเป็นตัวผู้กับตัวผู้อยู่ในกรงกันเนี่ย เขาจะตีกันนะครับเพราะว่าตัวผู้เนี่ยพอเขาถึงวัยเจริญพันธุ์เนี่ยเขาจะมีความหวงที่แล้วก็มีความแบบดุอะนะครับส่วนถ้าเกิดสมมติใครที่ไม่มายเรื่องตัวผู้กับตัวเมียนะครับก็แนะนำว่าให้ลองศึกษาเพิ่มในเรื่องของ genetic นะครับในเรื่องของ mutation ว่าเข้าคู่สีไหนที่จะเข้าคู่กันดีนะจริงๆเนี่ยผมเนี่ยก็ไม่ได้โปรในเรื่องนี้มากการที่เราเข้าคู่ได้ถูกสีเนี่ยจะทำให้การจ่ายลูกของเขาออกมานะครับได้มีสีที่สวยเหมือนพ่อแม่หรือว่าสวยยิ่งกว่าพ่อแม่ก็ได้นะครับถ้าเราเข้าคู่ผิดเนี่ยนกมันอาจจะเป็นสีที่ต่ำลงไปกว่านั้นนะฮะอันนี้ก็เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาดูกันมันอาจจะเป็นอะไรที่เชิงลึกเกินไปนะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์นะครับถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Uncle Bank นะครับจะตามผมเพิ่มได้ที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram Hi Uncle Bank ครับใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้ครับเรามาดูกันว่า EP ต่อไปผมจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับวันนี้ผมขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย